ทำจมูกจากเกาหลีมา ทำไม ยังต้องมาแก้จมูกแบบ open ซี่โครงที่ดีมอร์
ก็ไป เกาหลีไปแดนกิมจิคิดว่าเกาหลีไปมันจะจบที่เกาหลีแต่ว่ามันพอทำมาแล้วมันไม่จบซิลิโคนมันลอยเลื่อนดูมันก็ดิ้นดิ้นรู้สึกว่าทำไมมันเคลื่อนลงเคลื่อนลงปลายแหลมมีคนถามว่าไปเกาหลีเลยไปเกาหลีเลยเราก็ไม่อยากจะบอกว่าเราผ่านมาแล้ว
ในทุกเคสคุณหมอตุ๊กได้ทำการวางแผนเป็นอย่างดี อย่างเคสนี้คุณหมอใช้เทคนิค Open Rib Rhinoplasty โดยนำกระดูกอ่อนซี่โครงมาใช้ตั้งฐานสร้างโครงสร้างใหม่ช่วงปลายจมูก และช่วงสันจมูก คุณหมอเลือกใช้ซิลิโคน implant grade แทนการใช้กระดูกอ่อนซี่โครง เพราะถ้าใช้กระดูกอ่อนซี่โครงช่วงสันจมูก อาจมีการยุบตัวบางตัวลงทำให้รูปทรงจมูกเปลี่ยนได้ในอนาคต โดยคุณหมอตุ๊กจะทำการเหลาซิลิโคนให้แนบและล็อกกับฐานกระดูกจมูก และวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกระดูกจมูก เพื่อผลลัพธ์ในเรื่องของการอยู่ทรงคงรูปในระยะยาวนั่นเองค่ะ และเคสนี้เป็นการผ่าตัดที่โรงพยาบาล คุณหมอตุ๊กทำงานร่วมกับทีมศัลยแพทย์ และวิสัญญีแพทย์ เพื่อให้คนไข้เกิดความมั่นใจ ปลอดภัย และอุ่นใจมากที่สุดค่ะ
ลูกบอกโอ้แม่สวยเป็นธรรมชาติไฟ สวยละมุน แฟนก็บอกเอออันนี้ดีกว่าของเก่า
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดีมอร์กับซินดี้ ดีมอร์คลินิกด้วยนะคะ